ดูครับ จะเจอที่ลมครับ เดี๋ยวพี่ไป เอาลงแล้วอู้ อู้ลมครับลมโอ้โห โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวพี่เอ้ย ตึกเราน้ำโอ้โห อ้าว ฮึบ โอ้โห สุดจัด ไป อ้าว <coughs> งานเข้าแล้วได้ไหม เฮ้ยไป <laughs> ไปลมครับ เหนียวด้วยเอาเฮิบ เฮิบไป โอ้โห สุดจัดสุดจัด โอ้ พี่น้องเอ๋ย มันลมครับมันลมมันลม ต้องเก็บให้หมดครับพี่น้องเขาบอกว่าไม่กลัวแล้วแค่นี้จิบจิบ กลัวทำไม ฮึบ ไปแล้วไหวไหม โอ้โหจัดช็อตเด็ดให้ดูเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ดูครับลื่น เขาบอกว่ามาถึงแล้วต้องจัดช็อตเด็ดให้ดูหน่อย เดี๋ยวมาจากมาไกล <laughs> โอ้เหนียวพี่น้องมันลมครับ ดูครับดูครับโอ้โห ดูลื่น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  ต้องเก็บได้เท่าที่ได้ครับ ดีกว่าไม่เก็บให้เจ้าของนานะพี่น้องนะ ดูครับ เหนียวพี่น้อง โอ้โหโอ้โห โอ้โห อู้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  อู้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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห เบอร์ใครโทรมาสู่คูโบต้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยจัดช็อตเด็ดให้ดูอีกแล้ว มาโห โอ้โห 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 มีเบอร์โทรโทรมาเพราะแม่ศูนย์โควต้าเหรอ
ฮะ
มีศูนย์โทรมาเบอร์เบอร์นี้ผมไม่ได้ให้ใครไว้
เนี่ยโทรมาหาพี่อยู่กี่
เนี่ยโทรมาพี่เนี่ยเบอร์ลงท้ายสองห้าเลย ใช่ไหม
เมื่อกี้ศูนย์คูโบต้าโทรมาอยู่เขาโทรมาถามชื่ออะไรไม่รู้ พี่พรพี่พร โทรมาเมื่อกี้รับสายอยู่
บอกเราเราค่อยโทรกลับก็ได้มั้ง
เฮ้ย เบอร์พี่โทรมาเมื่อกี้ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสี่สอง
โอ้มันจริงๆครับตรงนี้ <laughs> โอ้จัดช็อตเด็ดให้ดูเลย
สุดจัดผู้ใหญ่เปรมจัดให้
สุด ผู้ใหญ่เปรมผู้ใหญ่เปรมใช่ไหม
ผู้ใหญ่เปรมจัดให้
เออ พี่บอกว่าคอยลงไปเด้อคอยลงไปเด้อเดี๋ยวลงเอาตรงนี้แฮะ
มีมีการบอกให้ลงด้วย
เฮ้อผมรู้ว่าแกว่าจะมานี่ผมเลยลงเลยผมรู้เลยไง
มันหล่มแต่นี่แล้ว
ใช่ เขาบอกว่ามาไกลแต่กลัวไม่มีช็อตเด็ดให้นะ จัดให้ซะหน่อย พูดแล้ว
ผู้ใหญ่บอกว่ากลัวมาไม่คุ้มครับก็เลยจัดให้หน่อย
ใช่กลัวมาไม่คุ้ม
อันนี้ผู้ใหญ่บอกแค่น้ำจิ้มครับเบาๆ มันที่จริงมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันลื่น
ลื่นจริงๆเนี่ยมันไม่หล่มดิเนาะ ไม่พี่พี่ตามันอยู่ข้างคลองด้วยดิ
เออเป็นคลองน้ำนี่ครับข้างล่างเราเดินเนี่ยเออแข็งดีนะ
อืมเป็นคลองน้ำไง
แต่มัน มี แล้วก็
แหมผู้ใหญ่จัดให้ครับเจ้าโลมครับบิ่งนี้เขาถึงปล่อยไว้ทีหลังนะพี่น้องนะ แม่สุดจัดไปเลยพี่น้อง เก้า ข้าวกข หกหนึ่งครับข้าวเบาครับ ราคาก็เกียนละหกพันกว่าบาทถึงเจ็ดพันแปดพันนู่นแหละพี่น้อง เขาบอกว่าปีหนึ่งก็ พออยู่ได้นะครับเกี่ยวแถวนี้นะครับผม ปีหนึ่งก็ บางเจ้าเขาก็ทำสามหนครับบางเจ้าก็ทำสองหนก็ถือว่า ได้ปีหนึ่งได้เกี่ยวสองสามหนก็ถือว่าโอเคนะ แถวนี้เขาทำแต่ข้าวครับปลูกข้าวอย่างเดียว สุดจัดไปเลยพี่น้อง ครับ อู้ จัดช็อตมันครับ สิบหกก็ได้ครับใกล้จะเสร็จแล้ว นู้ก็ถ่ายข้าวใส่แล้วครับ โอ้ไปกี้มันจัดเลยพี่น้อง ถ่ายข้าวเสร็จก็เกี่ยวต่อครับ แล้วผมเดินไปรถเข้าร่มก่อนไม่ไหวครับพี่น้องร้อนอีหลีอยู่นี่น่ะ แดดจ้างปางเลย วันนี้เราก็หาเราถ่ายคลิปแถวสุพรรณครับเดี๋ยวเราก็ไม่รู้จะไปไหนต่อนะ พี่น้อง คะน้าเขาก็ไม่สูงนะแถวนี้นะเขาทำนาทุกปีไง รองเท้าบูทก็ไม่ได้ซื้อมาโอ้ลืมเลย ไม่รู้ว่า จะได้มาถ่ายรถเกลียวครับ ก็เลย ไม่ได้ซื้อติดรถไว้ เดี๋ยวน่าจะมีเด็ดกว่านี้ครับ เดี๋ยวรออ่าผู้ใหญ่เปรม ผู้ใหญ่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนเขาว่าจะพา ไปดูรถอ่า สูบเดลซิ่งหรือเปล่า <laughs> มีที่เด็ดแน่นอนครับฝากกดติดตามครับติดตามตอนต่อไปพี่น้อง แหมถือว่าเด็ดครับ ผู้ใหญ่จัดให้บอกว่ามาไกลมาจากบุรีรัมย์ยันสุพรรณ กลัวมาไม่คุ้มจัดช็อตเด็ดให้ดูหน่อยว่าอย่างงานไป <laughs> ทำนาทุกปีครับปีหนึ่งก็สองหนสามหน เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เกษตรกรครับ แต่แถวบุรีรัมย์ปีหนึ่งเขาทำครั้งหนึ่งนะ ไปโอเคไว้เจอคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมเดินไปพักที่รถก่อน